อ้นขาเห็นว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ไม่ใช่ว่าทัวร์คอนเสิร์ตครับพี่ไป
โปรโมท
โปรโมทอัลบั้มของ The Star เก้าที่ภาคเหนือ ไปกับดิวกับคริสกับเชอรีนครับ
อืม
ก็ไปจังหวัดแรกก็ไปที่เชียงใหม่ คือแฟนๆก็ให้ให้การตอบรับอย่างดี แล้วก็ ยิ่งมาลำปางพิษณุโลกยิ่งดีกว่าเดิมอีกใช่ครับคนเยอะมากๆครับ
เออ เราปลื้มกับโปรโมทครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหม
เป็นครั้งแรกครับที่เพลงของพวกเราได้ ไปให้กับคนที่ภาคเหนือ คือเขาร้องได้กับทุกเพลงครับไม่ใช่ว่าเพลงของผมคนเดียวเพลงของทุกๆคนที่ไปร้องได้ทุกคนน่ารักมากครับทุกคน
เออ จ้ะ เออแล้วมันมีแบบว่า
ก็มีครับก็แบบ พี่อ้นพี่อ้นอะไรอย่างงี้ครับผมก็งง <laughs> เออจำได้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้ แล้วแล้วที่สองวันที่ผ่านมาแล้วก็กลับบ้านไปก็ ก็ไม่ได้บอกใครด้วยครับ ก็ แอบกลับไปก็แบบมีคนจำได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยวิ่งเข้ามาหา
กับที่กลับบ้านไปไปหาคุณพ่อหรือว่า
ครับไปเอ่อไปหาอาจารย์ครับไปหาอาจารย์ที่ก่อนที่ผมเข้าบ้านเนี่ยอาจารย์เขาช่วยเรื่องการเรียน แล้วก็ช่วยแนะนำอะไรต่างๆหลายๆอย่าง
อืม
แล้วก็กลับไปหาคุณครูที่โรงเรียนเก่าด้วย
อ๋อเป็นยังไงบ้างคุณครูที่โรงเรียนเก่า
ครับ คุณครูที่โรงเรียนก็ให้กำลังใจครับว่าให้ตั้งตั้งใจทำงานอย่าท้อครับ
หลายๆคนบอกว่าเราน่าจะเปรี้ยงมากกว่านี้แต่มันยังไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เจอ อืมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ คือตอนนี้เราก็ ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดไปก่อนครับไม่
ก็คือไม่ไม่ไม่ท้อ
ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องดังหรือว่าอะไร คือถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะครับ ครับ
ตอนนี้นอกจากเพลงมีอะไรบ้างคะมีละครหรือยังเห็นไปเรียนละครกับ
ตอนนี้ อ่าตอนนี้นอกจากเพลงก็มีเอ่อ เพิ่งไปถ่ายนิตยสารสุดสัปดาห์มากับดิวแล้วก็สิงโตมาครับ ที่ให้ถ่ายถอดเสื้อฮะ
อ๋อ
<laughs> ก็ อายอยู่เหมือนกันเขินๆครับ เพราะว่าเราก็กล้ามไม่ค่อยใหญ่เหมือนเพื่อนๆเขาโดยเฉพาะดิวเนี่ยแบบโห
เออ
ใหญ่มากครับผมก็เขินๆนึงแต่ว่าพี่ๆเขาถามว่าสู้ไหมผมก็เอาก็ได้พี่สู้ๆครับ
เราได้มีไป fit and firm ที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
เซ็กซี่ แค่ไหน
ก็มีเล่นฟิตเนสที่ตึกครับ ก็มีเทรนเนอร์ด้วย แล้วก็ อยู่ที่ห้องก็วิดพื้นคนเดียวแหละฮะ
firm ขนาดไหนเลยตอนนี้
ครับ อะไรนะครับ
firm ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
เพิ่มถึงไหนแล้วครับ ก็ นะ <laughs> ตอนนี้ก็ผอมลงครับ มัน ไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่ กินแต่ไข่
ฮะ
กลัวไม่มีกล้ามไงครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนที่ถ่ายปกนี้เซ็กซี่มากกว่าไอ้ที่พี่ดิวหรือเปล่า
คือไปไปโอ้สู้ดิวเขาได้หรอก ดิวเขาแบบ
เออ
นะแอ t ติจูดก็เก่งเจ๋งครับ คือคือกล้ามเขาชัดมากดิวครับเขา
แล้วเรามีจะฟิตหุ่นไปถ่ายกับเขาบ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็ทำอยู่ครับ คือตอนนี้ก็ว่างก็ฟิตเนสตลอด